จ้า มื้อนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยเนาะจ้า เมื่อวานก็คือสิโชคสิหมานเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระ ย่าก็ได้เอาพวกผลไม้ เอากล้วย เอาน้ำมาถวายองค์ปู่ธนามูล ท่านองค์ย่านาคี ทุกองค์ทุกภูมิ ปู่ย่าตาทวดที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ บ่ว่าแต่ปู่เพชรรุ้งไฟ ปู่ฤาษีตาไฟ องค์ปู่ที่อยู่ที่นี่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มาโปรดมาผายให้ลูกให้หลานเพิ่นมีโชคมีหมานหลายๆคนที่อนุโมทนาสาธุร่วมสร้างกุศลในครั้งนี้ ก็ขอให้มีแต่โชคมีแต่บารมีเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังคือเก่า ขอให้ออกบนล่าง มื้อนี้ติดศูนย์เด้อจ้า เป็นเป็นวันศีล มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชค ก็ขอให้มีแต่โชคแต่หมานเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขฮานอยคือเก่า มื้อนี้เป็นวันวันอังคารเนาะจ้า วันอังคาร ก็ขอให้โชคให้หมานคือเก่านะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชค ก็ขอให้มีแต่โชค มีแต่บารมี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรสมหวัง สัพพโรคสัพพภัยเสนียดจังไรก็ขอให้วินาศสันติ ก็ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าทุกสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้มีแต่บารมี มาซอยหนุนนำเกื้อกูลให้ลูกอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขึ้นเด้อจ้า เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้เด้อจ้า จ้า เมื่อวานก็เข้าฮอดเลขลาวพุ่นเนาะ เก้าสี่ มื้อนี้ก็โชคโชคมันหมานคือเก่าเด้อจ้า เพราะว่าเลขฮานอยมื้อนี้ย่ามักไปที่สามหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ แต่ฟันธงไปที่สี่เก้า ก็ขอให้โชคโชคมันหมานมื้อนี้ติดศูนย์เด้อจ้า ขอให้เล่นให้มีสติแล้วเราจะมีสตังค์จ้า สาธุ ขอให้มีแต่โชคแต่หมานเด้อ มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระ ก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยมาร่วมสร้างนำย่า มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปัง ขอให้ได้คือเก่าเด้อจ้า เอาย่าก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ขอถือว่าสวัสดีจ้า